ค่ะพี่น้องคะมื้อนี้แม่โจ้จะพามาเฮาจะมาส่ายข้าวเหนียวกันเด้อค่ะหรือหรือว่า cooking เนาะไอ้ cooking ค่ะข้าวเหนียวค่ะมาค่ะ ฮ้อนๆเลยพี่น้องเด้อมาเด้อค่ะ อันนี้คือไม้คนดำเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะจัดไป มาเด้อกลับมาวิธีข้าวเหนียวเด้อกว่าสิได้กินพี่น้อง เราก็ต้องปิ้นข้าวก่อนเนาะค่ะเนาะแล้วก็จั่งเอาไปใส่ในหั้นเนาะค่ะเนาะ ข้าวเหนียวงามๆเลยพี่น้องโอ้ยร้อนๆค่ะ มาแวะฝากพี่ฝากน้องเด้อค่ะโอ้ยสะออนบ่พี่น้องเรา ไปเด้อไผอยากค่ะข้าวเหนียวร้อนๆเด้อแม่โจ้นึ่งข้าวเหนียวค่ะมาแวะมาต้อนพี่น้องเด้อพี่น้องเด้อมาค่ะ กินกับตำบักหุ่งเนาะพี่น้องเมนูใดก็แซ่บเนาะค่ะอีสานบ้านเราข้าวเหนียวเนาะค่ะเนาะ ค่ะก็เอาคลิป นึ่งข้าวเหนียวมาฝากพี่ฝากน้องเด้อค่ะแซ่บๆร้อนๆเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ดีมีแรงเด้อค่ะขอบคุณที่แวะรับชมแม่โจ้ค่ะ ขอบคุณที่แวะรับชมเด้อแม่โจ้ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อค่ะเด้อ แวะรับชมข้าวเหนียวเนาะพี่น้องเนาะ กินข้าวแลงนี่ล่ะพี่น้องกับข้าวเหนียวมากินนำกันเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องขอบคุณที่มาติดตามรับชมให้กำลังใจแม่โจ้พากินพาเที่ยวเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณมากค่ะคลิปสั้นๆเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องโอเคค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย